สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้ทุกคนได้เล่นเกมเอาเงินฟรีๆไปเลยนะครับ วันนี้นะครับให้เล่นเกมบวกลบคูณหารนะครับ ก็จะให้แต่บวกลบนะฮะ เอาง่ายๆไปก่อนนะครับ กติกานะครับ จะมีผู้โชคดีนะครับ คนเดียวนะครับที่จะรับได้นะครับ ก็นี่เลยนะครับ ผมจะให้คนที่เข้ามานะครับ เล่น บวกลบนะครับ ฟังดีๆนะครับ คนที่ บวกลบ แล้วตอบคำถาม ตอบคำตอบ คนที่ตอบคำตอบที่ถูกต้องนะครับ จะได้รับไปเลยนะครับ10 บาทฟรีๆนะครับ เป็น wallet นะครับ ก็ถ้าใครได้ยินแบบนี้นะครับ ก็ลงมือทำได้เลยนะครับ คนที่จะได้นะครับ ก็คือคนที่ทำเสร็จเป็นคนแรกนะครับ คนต่อไปไม่มีสิทธิ์ได้นะครับ คนต่อไปต้องรอคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ ให้คนเดียวนะครับ ที่ ใครนะครับที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ไปเม้นเลยนะครับ ใครเม้นแรกนะครับ แล้วถ้าถูกหมดนะครับ ผมจะให้เลยนะครับ10 บาท 10 wallet ฟรีๆนะครับ ทักมาที่เพจผมเลยนะครับ แล้วแคป หลักฐานมาให้ดู นะครับ เอาละครับ คลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงแค่นี้ครับทุกคนสู้ๆกันนะครับ ถ้าใครนะครับไม่อยากพลาดนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จบเพียงแค่นี้ครับทุกคน